รายการ ร่ำรวย หุ่นสวย สุขภาพดีกับนูทริเดอร์ม ช่วงสาระสุขภาพ ตอนสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อสุขภาพและความงาม
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสาระสุขภาพนะคะ จะนำเสนอเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อสุขภาพและความงามค่ะ ทุกท่านทราบดีใช่ไหมคะว่าอนุมูลอิสระเป็นต้นเหตุสำคัญของความเสื่อมความแก่แล้วก็โรคร้ายต่างๆ วันนี้เราจะได้ฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันอันตรายของสารอนุมูลอิสระจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่มีประสบการณ์ในการคิดค้นและวิจัยด้านโภชนาการเพื่อสุขภาพมานานกว่า 20 ปีค่ะนายแพทย์มั่นอุดมพานิชค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีครับ
คงต้องเรียนถามคุณหมอค่ะว่าสารอนุมูลอิสระคืออะไรคะ
ครับสารอนุมูลอิสระก็คืออะตอมหรือโมเลกุลใดๆก็ตามนะครับที่มีอิเล็กตรอนเนี่ยขาดหรือไม่ก็เกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อมันขาดหรือมันเกินเนี่ยมันก็จะไม่เสถียรมีความไวสูงนะครับในการที่จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับโมเลกุลหรืออะตอมอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ก็คือว่าเข้าไปแย่งหรือเข้าไปให้กับอิเล็กตรอนแล้วก็เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโมเลกุลนะครับหรืออะตอมที่รับอิเล็กตรอนนั้นมาเนี่ยหรือให้อิเล็กตรอนนั้นไปเนี่ยนะครับก็จะเกิดความไม่เสถียรขึ้นมาแทน
ค่ะ ค่ะ
ปฏิกิริยาลูกโซ่นี้เนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อเซลล์นะครับนะฮะแล้วถ้าเกิดว่า อะตอมหรือโมเลกุลนั้นเนี่ยนะครับมันไปอยู่ในเซลล์หรืออวัยวะที่สำคัญเนี่ยก็จะเกิดอันตรายต่อร่างกายของเราขึ้นมาได้
แล้วอย่างนี้สารอนุมูลอิสระมีผลเสียยังไงกับร่างกายบ้างคะคุณหมอ
ครับ สารอนุมูลอิสระเนี่ยสามารถเข้าไปทำอันตรายต่อทุกส่วนประกอบของเซลล์
ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถทำอันตรายต่อเซลล์ทุกเซลล์ทุกๆอวัยวะนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับนะผลเสียต่ออวัยวะต่างๆก็จะเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกายทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับเช่นว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายโรคอัมพฤกษ์อัมพาตโรคมะเร็งโรคภูมิต้านทานต่ำนะครับผิวหนังเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยนะฮะภาวะข้ออักเสบเบาหวานความดันโลหิตสูงอ่อนเพลียเรื้อรังสมองเสื่อมตาเสื่อมและโรคต่างๆอีกมากมายสรุปได้เลยนะครับว่าโรคร้ายต่างๆของคนในยุคนี้ล้วนมีสาเหตุมาจากสารอนุมูลอิสระเป็นส่วนร่วมด้วยแทบทั้งสิ้นเลยครับ
ค่ะ โหฟังแล้วแบบดูน่ากลัวมากเลยนะคะ อย่างนี้เราจะมีวิธีป้องกันอันตรายเจ้าอนุมูลอิสระได้ยังไงบ้างคะ
ครับ เราก็จะต้องได้รับสารอาหารนะครับที่มีคุณภาพสูงหลากหลายและครบถ้วนแล้วก็จะต้องเลือกรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อป้องกันอันตรายจากสารอนุมูลอิสระเหล่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะแนวทางในการเลือกสารต้านอนุมูลอิสระมียังไงบ้างคะ
แนวทางในการเลือกสารต้านอนุมูลอิสระง่ายๆเลยนะครับก็คือต้องพยายาม เลือกให้หลากหลายกลุ่มแล้วก็หลากหลายชนิดครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะต้องเป็นกลุ่มหรือชนิดที่สามารถเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน นะครับคำว่าเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันในที่นี้หมายความว่า สารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะไปเหนี่ยวนำให้สารต้านอนุมูลอิสระอีกชนิดหนึ่ง ที่ถูกนำไปใช้และหมดฤทธิ์ไปแล้วสามารถถูกนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครับ
อืม
ในกรณีแบบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีข้อระวังอยู่นะครับว่าการได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพียงชนิดเดียวในปริมาณสูงเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะว่าในขณะที่มีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนนะครับนะขณะที่เข้าไปทำปฏิกิริยากับสารอนุมูลอิสระนั้นเนี่ย
ค่ะ
นะฮะอาจจะทำให้สารต้านอนุมูลอิสระนั้นมีภาวะการขาดหรือมีภาวะที่มีอิเล็กตรอนเกินซึ่งจะทำหน้าที่เนี่ยกลายเป็นสารอนุมูลอิสระเสียเองแล้วก็เข้าไปทำอันตรายต่อส่วนประกอบภายในเซลล์ของเราเกิดอันตรายขึ้นมาได้
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้มีกลุ่มไหนบ้างคะที่มีคุณสมบัติในการเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ ครับที่มีการศึกษากันมามากนะครับนะฮะก็อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นกลุ่มของแกมมาโอริซานอลจากน้ำมันจมูกข้าวครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มของวิตามินอ
ค่ะ
e จากธรรมชาตินะครับ วิตามินอ e จากธรรมชาติเนี่ยจะมี4รูปแบบนะครับ
ค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่เราอาจจะ ได้ยินแต่คำว่าวิตามินอ e แต่จริงๆแล้วเนี่ย วิตามินอ e เนี่ยจากธรรมชาติที่เราควรจะได้รับเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด4รูปแบบก็คืออัลฟา
ค่ะ
เบต้า แกมมาและเดลต้าโทโคเฟอรอล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แหล่งที่ มีปริมาณของวิตามินอ e จากธรรมชาติทั้ง4รูปแบบในสัดส่วนที่เหมาะสมเนี่ยนะครับที่มีมากที่สุดในโลกเนี่ยก็คือน้ำมันจมูกข้าวสาลี
ค่ะ
ครับส่วนกลุ่มที่3นะครับก็เป็นกลุ่มคาโรทีนอยด์จากธรรมชาตินะครับเช่นอัลฟาแคโรทีนเบต้าแคโรทีนคริปโตแซนทีนซีแซนทีนลูทีนเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
กลุ่มแคโรทีนอยด์นี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มสีสันหลากสีจากผักจากผลไม้ต่างๆนะครับ ทำให้มีสุขภาพดีแล้วก็มีผิวพรรณที่สวยงามเราจึงเรียกกลุ่มแคโรทีนอยด์เหล่านี้นะครับว่า เป็นกลุ่มของสีสันแห่งความงามและสีสันแห่งคุณสุขภาพเพราะทำให้ผิวสวยและสุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะครับนะฮะแล้วก็กลุ่มแคโรทีนอยด์เนี่ยยังมีคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือว่า ในโมเลกุลของคาโรทีนอยด์เนี่ยสามารถที่จะดูดกลืนอิเล็กตรอน ที่มีพลังงานสูงจากแสงแดดได้
ค่ะ
ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับการปกป้อง อันตรายจากแสงแดดทำให้ผิวเราไม่หมองคล้ำแล้วก็ไม่เสื่อมโทรมง่ายจากแสงแดดนั่นเองครับ
ค่ะโอ้ถ้าฟังอย่างนี้แล้วแสดงว่าถ้าเราได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายกลุ่มหลากหลายชนิดจะมีผลดีอย่างมากต่อสุขภาพและความงามเราใช่ไหมคะ
อ๋อแน่นอนเลยครับเพราะว่าเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุ
ค่ะ
ทำให้ เซลล์ของเราเนี่ยนะครับได้รับการปกป้องจากการทำลายของสารอนุมูลอิสระนะครับเราก็จะสามารถ ป้องกันเซลล์ป้องกันอวัยวะป้องกันร่างกายเราเนี่ยนะครับให้เสื่อมช้าลงแล้วก็เกิดโรคร้ายต่างๆน้อยลงครับ
ค่ะแล้วมีคนกลุ่มไหนบ้างคะที่ต้องการสารต้านอนุมูลอิสระเป็นกรณีพิเศษอะค่ะคุณหมอ
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับ สารอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในทุกๆวินาทีในทุกๆเซลล์อยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ทุกคนทุกเพศทุกวัยก็ต้องการสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับแต่ก็จะมีคนบางกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ที่มีปัญหาในการที่อาจจะสามารถในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายสร้างเองเนี่ยนะครับได้น้อยลงนะครับหรืออาจจะมีกรณีที่มีสารอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะในกรณีแบบนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องการสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงจากภายนอกในปริมาณที่มากกว่าคนปกติคนเหล่านี้ก็ได้แก่ผู้สูงอายุนะครับผู้ทานอาหารผิดส่วนทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะครับ
ค่ะ
มีความเครียดสูง คนที่ทานเหล้าสูบบุหรี่โรคเบาหวานโรคหัวใจโรคอัมพฤกษ์โรคอัมพาตโรคมะเร็งนะฮะหรือภาวะหลังการผ่าตัดหรือผู้ป่วย ภาวะพักฟื้นนะครับคนเหล่านี้เนี่ยจะได้ประโยชน์อย่างมากเลยครับหากได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงในปริมาณที่มากขึ้นครับ
ค่ะวันนี้ช่วงสาระสุขภาพนะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอมากค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะในการเลือกใช้สารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่จะทำให้เราทุกคนนั้นสุขภาพดีผิวสวยแล้วก็แก่ช้าซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
รายการ ร่ำรวย หุ่นสวย สุขภาพดีกับนูทริเดอร์ม